มาครับกินข้าว เมนูตึม นี่คืออะไรจ่อยสาธิตหน่อย ข้าวเหนียว โอ้
ไข่ทอด
นี่คือไข่
อันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่
ได้ เปิดดูหน่อยนี่ไข่เจียวปักใต้เนี่ย
นี่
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 ไข่เจียวปักใต้อันนี้อะไรโอ้ยแกงเลียงเปิดอันนั้นด้วยในถุง
โอ้อันนี้ขาหมา
เฮ้ยไม่ใช่กะเพราหมูกรอบ นี่ มาเด้อมาเด้อ ข้าวเรามีมาเป็นหม้อเป็นไง สุดยอด เดี๋ยวจะลง YouTube นี่ช่างใหญ่ อันนี้ช่างเล็ก ช่างขี้เหล้า ใครพบเห็นตรงไหนส่งกลับด่วน ขี้เหล้า เนี่ยจำหน้าไว้ให้ดีท่านผู้ชม ขี้เหล้าของแท้เลย โอ้โห แล้วนั่งยองๆกินนะจ๊อยไม่หา แผ่นอะไรมาปูให้ดี โชว์ไปทั่วโลก เขาเห็นอายเขานะ มาเด้อมาเด้อ
อ่า
ใช้ช้อนสั้นอีกต่างหาก วิแกงเลียงคงไม่ไหวแล้วมั้ง
อืม
เหลือแต่น้ำแล้วล่ะ <coughs> อ๋อนั่นลูกข้าวเหนียว เขาไม่กินข้าวสวย ปื๊ด ง่ายๆแต่อิ่ม วิธีช่างใหญ่ เอ้า มีแมลงวันด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อสงสัยไม่ได้กินอันนี้
เดี๋ยว จะจับแก้มเหล้าเลย
เฮ้ย
หมดเลย
ไปแล้ว
โอ้ย ตายมึง
ไปซะแล้ว
พลาดแล้ว